สวัสดีครับ สมาชิกพี่น้องผองเพื่อนทุกท่านนะครับ วันนี้พระมหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆังฉายาท่านคือองค์ทองคำมาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ พระมหานำมาลงเมื่อไม่นานมานี้นะครับ คอมเมนต์กันมาอย่างมากมายอยากจะให้พระมหานำมาดูอีกครั้งหนึ่งดูช้าๆนะอยากดูทองคำในองค์นี้ พ่อใหญ่มหาเลยตั้งฉายาท่านว่าองค์ทองคำนะ เป็นพระที่ผ่านการล้างมานะเพราะท่าน ผ่านการใช้มา แล้วก็เห็นความชำรุดสึกหรอ ไปพอสมควรนะแต่ก็นี่แหละครับ ความงาม คลาสสิก ขององค์ท่านนะเพื่อนสมาชิกดู ดูเส้นบังคับพิมพ์เห็นไหมครับ เส้นบังคับพิมพ์ เส้นขอบกระจกหรือเส้นวาสนาเนี่ยสึกหรอไปเยอะนะ ทั้งสองข้าง สึกออกไปเยอะ เนี่ยพระพัก ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เนี่ยแขน ด้านซ้ายเราฝาองค์พระนี่ก็มองไม่เห็นแล้ว ดู ด้านข้างเห็นไหมครับด้านข้าง เนี่ยด้านหลัง ด้านหลังนี่เป็นหลังกาบหมากเลยนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เป็นร่องเลยนะ บ่อน้ำตาหลุมดวงจันทร์ องค์นี้นะ เราจะเห็นเม็ดทองคำ ในในองค์พระ นี่คือ บ่อน้ำตานะ บ่อน้ำตานี่ก็บ่อน้ำตา หรือว่าผิวดวงจันทร์ผิวมะกรูดบางท่านก็เรียกว่าผิวคางคกหนักเลยทีนี้ แล้วแต่ว่าความชอบนะเนี่ยเพื่อนๆดูมนทื่อเลยนะ มองไม่ค่อยเห็นนะ องค์นี้ เห็นไหมครับ นี่แหละคือความงาม ขององค์สมเด็จ จะให้เพื่อนๆได้เห็น แบบใกล้ๆเลยนะ ผ่านกล้องขยาย กำลังสูง ท่านอยากให้พ่อใหญ่มหาให้ดูแบบช้าๆนะ ไม่อยากให้ผ่านเรียนเร็วนะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรา มาดูกันนะครับดูแบบช้าๆเพื่อนสมาชิกเวลาไปเห็น จะได้รู้จักสังเกตนะ สังเกต พ่อใหญ่มหาก็เรียนรู้จากการ ศึกษาจากองค์จริงมาก่อนนะ สวยไม่สวย หรือว่าแต่ละองค์แต่ละพิมพ์เป็นยังไง เราดูจากองค์จริงมาเราจะเห็นได้ชัด เพื่อนสมาชิกดูเนื้อสิครับเนื้อองค์นี้พระแท้ที่สมบูรณ์แบบ เราก็คงเคยเห็นมาในโซเชียลเพราะอย่างมหานี่เห็นจริงเลยนะ หลายองค์นะ ราคาเป็น สิบยี่สิบ ล้านที่เขาซื้อขายกันน่ะ เพราะอย่างมหาไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสหรอกครับแต่ว่าได้ยืนมอง <laughs> ได้ยืนมองเจ้าของก็ถือแล้วก็ได้ยืนฟังเจ้าของก็คุยกัน เราก็สังเกตเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่เราได้ยินได้ฟังมานะเพื่อนสมาชิกเนี่ยเห็นไหมครับ ดูเนื้อ ดูเนื้อองค์นี้นะ พระแท้นี่แท้ที่องค์พระนะเพื่อนสมาชิกไม่มีใครเกิดทันหรอกครับ เราอย่าไปปักเชื่อว่าสถาบันนู้นชมรมนี้หรือว่าสมาคมนั้นนะ รับรองอย่างนั้นอย่างนี้นะ เวลาซื้อนี่ยื่นเงินให้กันเป็นมัดๆนะแต่เวลาคืนพระกันนี่ไม่ไม่เห็นลงข่าว เมื่อไม่นานมานี้อาทิตย์ก่อนนะก็ จับ คนหลอกขายพระนะเวลาโชว์พระนำเสนอพระพระแท้แต่เวลาส่งพระกลับเป็นพระปลอมนะเรียกว่าไม่ตรงปกนะ นะ สันติบาล หรือว่านครบาลตามจับได้แล้วลงข่าวเมื่อไม่นานมานี้วันสองวันนี้นะ ท่านก็ไปดูข่าวนะครับนั่นแหละนะ เรา ถ้าจิตใจมันละโมบโลภมากก็จะไปลักษณะอย่างนั้นเรามาดูพระของเราแบบบ้านๆนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยดูร่องรอยการแตกหักการชำรุดการล้างมา ล้างแบบล้างแบบบ้านๆนะ องค์เนี้ยถ้าไปขายถ้าหากว่าเขาจะซื้อเนี่ยเขาก็บอกว่าแบบไม่สวยมีตำหนินู่นนี่นั่นนะนะ แต่เราไม่ขายเพราะอย่ามาหาไม่ขายไม่ปล่อยนะครับองค์นี้องค์ทองคำหวงแหนมากนะครับองค์นี้ องค์ทองคำ ดูทองคำได้นะเพื่อนสมาชิกด้านหลัง ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเนี่ย นี่คือทองคำ เห็นไหมครับเนี่ยห้าเม็ดนะเพื่อนสมาชิกนี่ห้าเม็ด เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าเม็ดเดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆนะนี่ ขนาดขนาดดูไกลๆยังเม็ดใหญ่ใหญ่เท่ากับเม็ดถั่วเขียวเลยนะเพื่อนสมาชิก ใหญ่เท่ากับเม็ดถั่วเขียวนะครับองค์นี้ ฉายาท่านจึงชื่อว่าฉายาองค์ทองคำเห็นไหมครับ เห็น เม็ดทองคำไหมครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า ห้าเม็ดนะครับ ดูสิครับดูความฉ่ำ ที่เราเห็นนี่คือ แคลไซต์อนาคอไนต์นะ เหมือนผุยหิมะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยดูเม็ดทองคำดูแล้วไม่ไม่เบื่อเลยนะ ให้เพื่อนๆได้ดูใกล้ๆก็จะ ประมาณนี้นะครับ สุกมากสีสุกมากในทองคำ เม็ดทองคำเขาจะสีสุกอย่างนี้นะเพื่อนสมาชิก นี่คือเม็ดแดงนะ พระสมกอกำแพงเนี่ยพระสมกอกำแพง เม็ดทองคำเม็ดที่หนึ่งนะครับ เม็ดที่สองเห็นไหมครับ เม็ดใหญ่มากนะ ฝังอยู่ในเนื้อพระนะ พอมาเม็ดที่สาม เนี่ยกระจัดกระจาย เม็ดที่สี่ที่ห้าเห็นไหมครับนี่ สวยงามมากนะนี่ หกนี่ครับ มีหกเม็ดหกก้อนนะ ทองคำ สีสุกมากนี่ก็เป็นเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย นี่ก็มีนะดูกันใหม่นะครับนี่ เม็ดที่หนึ่งนะครับ เนี่ยเม็ดที่สอง เนี่ยเม็ดเล็กๆนี่กระจัดกระจายไปทั่วเลยนะ เม็ดที่สาม เนี่ยเม็ดที่สี่ เม็ดที่ห้า เม็ดที่หกเม็ดที่เจ็ดเนี่ย เม็ดที่แปดกระจัดกระจายทั่วไปเลยนะเพื่อนๆนี่เยอะมากเลยนะ เม็ดทองคำ นี่หนึ่งเม็ดนะเนี่ยนี่ก็ใช่นะเพื่อนสมาชิกนี่ เม็ดทองคำนี่ก็ใช่นี่ก็ใช่ นี่ก็ใช่นะครับ นี่ก็ใช่ เม็ดทองคำ ดูแล้วไม่ไม่เบื่อนะดูแล้วอยากดูอีกนะเพื่อนสมาชิก ดูสิครับ ดูเม็ดทองคำ แล้วก็มาดูเม็ดดำเห็นไหมครับนี่คือเม็ดดำ แคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นในหลุม เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ พระแท้ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ๋วนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ๋ว เห็นไหมครับแคลไซต์อนาโคไนท์ขึ้นเนี่ยปกคลุมเต็มไปหมดเลยนะครับ เนี่ยในหลุม ในจุดแต่ละจุด เรามาดู เนี่ยความงามเนี่ยเป็นแอ่งเลยนะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยเม็ดดำเม็ดแดงนี่มาอยู่ด้วยกันกระจัดกระจายทั่วองค์พระนะ หาดู หาดูหามองหาชมยากนะองค์เนี้ย ถ้าไม่มีจังหวะดีๆไม่ได้ชมนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย งาม เห็นไหมครับ คลาสสิกมากแต่ละจุดนะ สวยงาม เรามาดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนี่ยด้านหน้าเห็นไหมครับ จะให้เพื่อนๆได้ดูด้านข้างนะ แล้วแต่ว่าเราจะชอบวรรณะไหน สมเด็จวรรณะขาวเหลืองแดงมันดำก็มีนะ เพื่อนสมา เพื่อนสมาชิกถ้าติดตามพระมหาเนี่ยเล่าไว้หมดแล้วนะ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สีหรือวรรณะพระสมเด็จเนี่ย ฉ่ำนวลเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยงามมากนะ เนี่ยงาม เนี่ยคลาสสิกค่อยๆดูกันไปนะครับ นี่นี่คือด้านข้างนะ โอ้โหงามมากนะเพื่อนๆเห็นไหมจุดเนี้ย สีผิวพระสมเด็จตรงนี้เหมือนนมเน่านะ เหมือนน้ำนมเน่าที่ขึ้นอืดแล้ว ท่านก็ว่าอย่างนั้น <coughs> เหมือนผิวเน่านะ เหมือนผิวบอบช้ำเห็นไหมครับ นี่คือด้านด้านข้างมุมด้านบนเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูสีผิวดูวรรณะท่านนะ นี่แหละเขาเรียกว่าฟองเต้าหู้นะ หรือบางท่านก็เรียกว่าเหมือนกับ ฟองนมเน่านะนี่ขึ้นเป็นสายเลยนะงดงามไร้ที่ตินะ เพื่อนสมาชิก ดูอีกมุมหนึ่งนะครับ <coughs> เห็นไหมครับเนี่ย อันนี้ก็คล้ายกับเม็ดทองคำนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ดูดีๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูว่าใกล้ๆจะเป็นยังไงนะครับ นี่ก็เม็ดทองคำนะ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ย อยู่ด้านข้าง ฝังด้านข้างเลยนะเนี่ย เม็ดทองคำเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับเนี่ยนี่คือเม็ดทองคำนะครับ เม็ดทองคำ อยู่ในเนื้อพระเนี่ย เม็ดแดงเม็ดดำ เม็ดหยกเนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ สวยไหมครับเนี่ยเหมือน เนี่ยพระซุ้มก่อกำแพง เนี่ยดู ดูด้านข้างนะครับ พระที่ผ่านการใช้มาก็จะวรรณะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละครับ ดูเนื้อ ด้านใน คล้ายกับฟองเต้าหู้นะครับเนี่ย เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูสิครับ ดูความงาม ดูเม็ด ดูเม็ด เหล็กไหลไผ่ดำก้อนเหล็กไหลนะเพื่อนสมาชิกเนี่ย ให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ยก้อนเหล็กไหลเห็นไหมครับเนี่ย เม็ดเหล็กไหลเป็นก้อนเลยนะ งามมากนะ ก้อนเหล็กไหล เราดูทุกจุดนะครับ นี่อีกหนึ่งเม็ดนะ ให้เพื่อนๆได้ดูนะ เห็นไหมครับนี่ เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เม็ดใหญ่มากนะ ความงามของท่านเพื่อนสมาชิกดูสิครับ เราดูทุกจุดนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูสิครับ ฟองเต้าหู้เขานี่โบราณต้องอย่างนี้นะครับ ชัดเลยนะครับนี่ เนี่ยชัดเลย ความ ขลังความศักดิ์สิทธิ์เกิดขึ้นจากศรัทธา ศรัทธาที่เราเชื่อในองค์ สมเด็จท่านนะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับบ่อน้ำตา หรือว่าหลุมดวงจันทร์เนี่ย งามคลาสสิกมากนะ เนี่ยแต่ละหลุม เม็ดทองคำด้านหน้าไม่เจอนะองค์นี้ ไปเจอด้านข้างกับด้านหลัง เนี่ยเพื่อนๆดูพระโอละท่านสิครับเนี่ย เนี่ยเม็ดพระโอละ ต้องอย่างนี้นะ เพื่อนสมาชิกดูองค์นี้แล้วเป็นไงบ้างครับ ถูกอกถูกใจฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่อง ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ